ครับเพราะว่าผมนะครับเห็นคุณลุงนะครับที่เป็นโรคอัมพฤกษ์นะครับไม่สามารถเดินได้นะครับได้รับการรักษาโดยแพทย์แผนไทยโดยการบำบัดการนวดการประคบนะครับทำให้กลับมาเดินได้อีกครั้งนะครับทำให้ผมนะครับรู้สึกสนใจนะครับในศาสตร์ด้านนี้ครับก็เลยมาเรียนที่นี่ครับ สวัสดีครับ ซามานวุฒิชัยปิยาเล่ครับชั้นปีที่สองหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังครับ เพราะว่าตอนเด็กๆนะครับผมได้มีโอกาสไปเห็นการรักษาของหมอพื้นบ้านนะครับที่ให้บริการด้านการจัดแต่งมดลูกทำให้ผู้ป่วยนะครับไม่จำเป็นต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับก็สามารถหายได้โดยการรักษาของหมอพื้นบ้านครับ ครับก็ง่ายๆเลยครับจากการที่เราทำการบ้านใช่ไหมครับเราก็จะมีอาการปวดหลังใช่ไหมครับสิ่งที่เราจะนำมาได้ก็คือฤาษีดัดตนที่เราเรียนไปนะครับเราก็สามารถนำท่าเหล่านั้นนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็มารักษาตัวเองนะครับในอาการเบื้องต้นได้ครับในเรื่องของการกินเนี่ยเราก็จะรู้มากขึ้นครับว่าอาหารไหนมีประโยชน์หรือว่าต้องใส่สมุนไพรไหนลงในอาหารบ้างครับ ครับก็ได้นำความรู้นะครับในส่วนของท่ากายบริหารนะครับมาบอกกับพ่อแม่นะครับเพื่อที่จะให้ผ่อนคลายนะครับอาการปวดเมื่อยนะครับหลังจากการทำงานนะครับและผมนะครับยังมีการแนะนำนะครับในส่วนของการใช้สมุนไพรนะครับในการนำใบเตยมาทำเป็นชานะครับเพื่อให้พ่อแม่ได้ทานลดความดันโลหิตสูงกันครับ ครับผมนะครับก็อยากจะทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับในแผนกของแพทย์แผนไทยครับผมก็จะส่งมอบองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์แผนไทยให้กับประชาชนนะครับก็อย่างเช่นการส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟูนะครับและก็จะมีการใช้ยาสมุนไพรนะครับการผดุงครรภ์ไทยนะครับก็จะมีการนวดไทยการใช้ฤาษีดัดตนครับ ครับเพราะว่าที่นี่นะครับมีคลินิกนะครับที่ให้เราได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ในคลินิกเนี่ยก็จะมีการทำยาสมุนไพรนะครับการดูแลมารดาหลังคลอดนะครับการอบซาวน่าและก็การนวดครับ ครับสำหรับน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทยนะครับก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับ